พี่น้องครับหัวข้อที่ผมจะแบ่งปันในวันนี้จะเป็น Power of Father นะครับ และ Power of Love ซึ่งผมเชื่อว่าในช่วงเย็นและช่วงค่ำวันนี้นะครับพี่น้องถ้าได้อยู่ในครบพี่น้องจะได้สัมผัส ถ้อยคำของพระเจ้าจากผู้รับใช้พระเจ้า อีกสองท่าน ท่านอาจารย์นิมิตผานิชซึ่งท่านจะมาแบ่งปันในหัวข้อ Power of Jesus และท่านศาสตราจารย์ยินดีจังท่านจะมาแบ่งปันในหัวข้อ Power of Spirit ซึ่งเมื่อท่านฟังครบทั้ง3หัวข้อนี้ผมเชื่อว่าวันนี้พระเจ้าจะทำการยิ่งใหญ่ในใจของท่านเอเมนไหมครับพี่น้อง พี่น้องครับพระบิดาได้แสดงความรักมั่นคงต่อประชากรของพระองค์ที่ทรงเลือกไว้โดยความรักนั้นพระองค์ได้ประทานพระบุตรองค์เดียว เพื่อให้มาบังเกิดในโลกนี้เพื่ออะไรครับเพื่อที่ผู้ที่ไว้วางใจ และเชื่อในพระบุตรนั้นจะมีชีวิตนิรันดร์พี่น้องครับฟังให้ดีนะครับและโดยพระบิดาและโดยความรักของพระองค์นั้น เหตุการณ์ประวัติศาสตร์ได้อุบัติขึ้นนะครับพี่น้องเป็นความจริงและเป็นตำนานและเป็นชีวิต อุบัติขึ้นเป็นตำนานของความรักมั่นคงที่พระเจ้ามีต่อมวลมนุษยชาติ พี่น้องครับผมขอย้ำอีกทีนะครับว่าพระองค์ทรงรักเราก่อน และเมื่อเราสัมผัสความรักของพระเจ้าแล้ว เราก็จึงรักพระองค์ในเวลาต่อมา ความหมายลึกซึ้งและถ้อยคำที่กินใจพี่น้องคริสเตียนทุกคนคงจำได้นะครับว่า พระเจ้าของคริสเตียนหรือพระเจ้าของเขาหรือพระเจ้าของเรานี้ เราบอกว่าไงครับ พระเจ้าทรงเป็นความรักเอเมนไหมครับพี่น้อง พระเจ้าเป็นความรักและความรักมาจากพระเจ้า การมาสถานที่นี้ผมเชื่อว่าไม่ใช่เป็นการบังเอิญนะครับพี่น้องครับแต่ทุกคนมาด้วยความตั้งใจ ทุกคนมาด้วยหัวใจที่อะไรครับที่จะสรรเสริญพระนามของพระเจ้า มาด้วยหัวใจที่แสวงหาพระพักตร์ของพระเจ้า มาเพื่อจะทูลขอสิ่งใดครับทูลขอการฟื้นฟูที่จะเกิดขึ้นในประเทศนี้ เพื่อร้องทูลสารพัดสิ่ง ที่เป็นปัญหาที่เกิดขึ้นในชาติบ้านเมืองนี้หรือในชีวิตของเรา เพื่อทุกคนจะรู้ว่า พระเจ้าทรงเป็นความรัก และปรารถนาที่จะขอความรักจากพระองค์ที่จะประทานสู่ประเทศไทย ซึ่งสารพัดปัญหาสารพัดวิกฤตที่เกิดขึ้นในขณะนี้พี่น้องครับ เกิดจากอะไรเกิดจากการขาดแคลนความรัก พี่น้องครับพูดพร้อมกันขาดแคลนความรัก เกิดการเข่นฆ่าเกิดการแตกแยก นะครับเกิดการแบ่งก๊กแบ่งเหล่าพี่น้องก็คงทราบ และในสถานการณ์เช่นนี้ ถึงกับการแบ่งแยก ประชาชนแบ่งแยกดินแดน ที่ผ่านมาเราก็ทราบนะครับว่าประเทศไทยประสบ ปัญหามากมาย เหมือนกับกรียุคที่เกิดขึ้นนะครับพี่น้อง มหาวาตภัย น้ำท่วมใหญ่ภัยพิบัติมากมาย ประชาชนในประเทศเกิดความชอกช้ำ หัวใจของพี่น้องครับเราไม่ได้มาสถานที่นี้แล้วพี่น้องที่ไม่ใช่คริสเตียนอาจจะบอกว่าคริสเตียนมาที่นี่เพื่อมาร้องเพลงเปล่าครับพี่น้อง เรามาแสวงหาพระพักตร์ของพระเจ้า แสวงหาความเมตตาและความรักจากพระเจ้าที่จะเห็น พระพรจากพระเจ้าที่จะอวยพรต่อประเทศไทย พี่น้องครับเราจึงมาชุมนุมกันที่นี่ และเรา อยากจะให้วันนี้เวลานี้ ไม่ใช่เป็นการที่จะมาชื่นชมยินดีแต่เพียงอย่างเดียวแต่เราจะวางหัวใจของเราอยู่จำเพาะพระพักตร์ของพระเจ้านะครับเราจะต้องการที่ แสวงหาช่วยกู้ ของพระองค์ เพราะว่าในความหวังนี้ ในชาติบ้านเมืองนี้ เหลือแต่เพียงพระองค์เท่านั้นที่จะแก้ปัญหาได้เอเมน และเราก็เชื่ออย่างนั้นด้วยกันว่าถ้าพระเจ้าของเรากระทำการยิ่งใหญ่ขึ้นในประเทศนี้เทความรักเทการฟื้นฟูของพระองค์ลงมาในสู่ชาติบ้านเมืองนี้ทุกอย่าง จะสงบเอเมนไหมครับพี่น้อง พี่น้องครับความรักยิ่งใหญ่ของพระเจ้าความรักยิ่งใหญ่ของพระองค์เพียงพอครับพี่น้องเพียงพอที่จะประทานให้ทุกคนเพื่อแก้ไขปัญหานี้เอเมนไหมครับพี่น้อง ผมอยากจะให้วันนี้การนมัสการต่อพระองค์ เป็นที่ชอบพระทัยของพระเจ้า สำหรับพระวจนะที่จะหนุนใจในวันนี้เป็นในพระธรรมยอห์นนะครับบทที่4ข้อ23 24เราจะให้เกียรติพระนะด้วยกันยืนขึ้น นะครับและผมจะอ่านพระคำของพระเจ้าในตอนนี้ให้ฟัง ในยอห์นบทที่4ข้อ23 24ได้พูดอย่างนี้ครับว่าแต่วาระนั้นใกล้เข้ามาแล้ว และบัดนี้ก็ถึงแล้ว คือเมื่อผู้ที่นมัสการอย่างถูกต้อง จะนมัสการพระบิดาด้วยจิตวิญญาณและความจริง เพราะว่าพระเจ้าทรงแสวงหาคนเช่นนั้น นมัสการพระองค์ พระเจ้าทรงเป็นพระวิญญาณและผู้ที่นมัสการพระองค์ ต้องนมัสการด้วยจิตวิญญาณและความจริง ขอเราได้ร่วมใจกันอธิษฐาน ขอพระคำแห่งการหนุนใจนี้จะเป็นถ้อยคำที่พระองค์จะทรงตรัสต่อชุมชนของพระองค์เอง เพื่อให้บุตรของพระองค์แสวงหาพระองค์ด้วยจิตวิญญาณและความจริง ด้วยสิ้นสุดความคิด ด้วยสิ้นสุดกำลัง เพื่อวันนี้จะเป็นประวัติศาสตร์แห่งการเปลี่ยนแปลง เป็นวันประวัติศาสตร์แห่งการเทการฟื้นฟูพระราชอำนาจและความรักของพระองค์สู่ประเทศไทย ยังความสุขสวัสดีต่อผืนแผ่นดินไทยอีกครั้ง ขอฝากคำอธิษฐานนี้ไว้ในพระนามของพระบิดา พระบุตรและพระวิญญาณบริสุทธิ์เอเมนพระเจ้านั่งครับ พระเจ้าบอกอย่างครับว่าพระเจ้าบอกว่าการเยินยอพระนามของพระองค์ที่ไม่ได้มาจากใจไม่ได้มาจากหัวใจของพี่น้องนั้น หาคุณค่าไม่ได้ เป็นแต่เพียงลมปาก พระเจ้าบอกว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้ต้องมาจากหัวใจของท่านการนมัสการในวันนี้ยังเหลือเวลาอีกหลายชั่วโมงที่เราจะยกหัวใจของเราเพื่อมอบสู่บัลลังก์ของพระเจ้าเพื่อการอธิษฐานและวิงวอนขอการเทการฟื้นฟูและความรักของพระเจ้าสู่ชนชาตินี้สู่ประเทศชาตินี้ พี่น้องครับความจริงการร้องเพลงสรรเสริญพระนามพระองค์ยังติดอยู่ในกรอบความคิด เราได้สังเกตในที่ประชุมไหมครับว่า หลายคนยังติดอยู่ในกรอบความคิด บ้างก็กังวลเรื่องการเงินนะครับระหว่างนมัสการไปก็ยังถามโทรศัพท์คุยกันเรื่องจะส่งค่างวดรถยนต์นะครับยังติดปัญหาเรื่องครอบครัวว่าเอาใครทะเลาะกับใครนะครับผมไปเข้าห้องน้ำก็ได้ยินเสียงทะเลาะกันอยู่นะครับบ้างก็กังวลในเรื่องการเจ็บไข้ได้ป่วยพี่น้องครับ สถานการณ์อย่างนี้เกิดขึ้นอย่างไรในคนของพระเจ้า สถานการณ์อย่างนี้เกิดขึ้นอย่างไรในการที่มานมัสการพระเจ้า จิตและ จิตวิญญาณและความจริงพี่น้อง ไม่ได้เอามาด้วยหรือไงครับ พระวจนะของพระเจ้าได้เตือนเรานะครับว่าแมทธิวบทที่15ข้อที่8บอกว่ายังไงครับพี่น้องฟังให้ดี ประชาชนนี้ให้เกียรติเราแต่ปาก ใจของเขาห่างไกลจากเรา พี่น้องครับถ้อยคำนี้เป็นถ้อยคำที่พระเจ้าทรงเตือนสติ นะครับเตือนสติคนของพระเจ้า ให้รู้ว่าการนมัสการพระเจ้าต้องนมัสการด้วยหัวใจด้วยจิตวิญญาณด้วยความจริงด้วยสิ้นสุดความคิดและด้วยสิ้นสุดความศรัทธาของเรา นี่เป็นพระเจ้าเป็นพระเจ้าของเจ้าที่เราจะต้องแสวงหาพระองค์ บางคนมาแสวงหาพระเจ้าในสถานที่นี้แต่ไม่พบกับพระองค์ มาแล้วพบกับความว่างเปล่านะครับแล้วก็กลับไปด้วยการว่างเปล่า การนมัสการที่แท้จริงพี่น้องครับผมอยากจะเรียนว่าพี่น้องจะต้องเชิญพระวิญญาณบริสุทธิ์ทูลขอต่อพระวิญญาณบริสุทธิ์เพื่อท่านจะเข้าสู่บัลลังก์ของพระเจ้าในการนมัสการพระเจ้า เสียงเพลงแห่งการเยียวยานะครับจะเกิดขึ้นเมื่อท่าน ทูลขอต่อพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้า การนมัสการที่แท้จริงแล้วนะเมื่อท่านเข้าสู่บัลลังก์ของพระเจ้าท่านจะได้รับการเจิมเอเมน พี่น้องทุกคนจะได้รับการเจิมนะครับและเมื่อท่านได้รับการเจิมการนมัสการของท่านก็จะเปลี่ยนแปลงผู้ที่บาดเจ็บทางจิตวิญญาณก็จะรับการเปลี่ยนแปลงและแก้ไขผู้ที่บาดเจ็บทางด้านร่างกายก็จะรับการเยียวยาและแก้ไขเอเมนไหมครับพี่น้อง เพราะฉะนั้นผมสำคัญอยู่ว่าท่านจะเข้าสู่บัลลังก์ของพระเจ้าด้วยการแสวงหาการเจิมของพระเจ้าณสถานที่แห่งนี้เอเมนไหมครับพี่น้อง และผมเชื่อว่าความรักของพระเจ้า จะทำลายฤทธิ์อำนาจแห่งการแช่งสาปในประเทศนี้ได้เอเมน พระเจ้าเหมือนกับใช้ท่านเป็นมาทาดอร์ โอกาสนี้มาทาดอร์จะสังหาร กระทิงนั้นกระทิงแห่งความชั่วร้ายกระทิงแห่งความแตกแยกนั้นด้วยอำนาจของมาทาดอร์และฤทธิ์เดชของมาทาดอร์พระเจ้าทรงใช้ท่านเหมือนกับมาทาดอร์พี่น้องครับมาทาดอร์เวลาจะสังหารกระทิงนั้นจะสังหารด้วยความสง่างามเอเมนอยู่ที่ไหนครับพี่น้องและเป็นการสังหารที่ชนะเพราะชัยชนะนี้เป็นของพระเจ้าเพราะฉะนั้นอำนาจของซาตานที่ปกคลุมใน สถานฟ้าอากาศนี้ในชาติบ้านเมืองนี้มากเกินไปพี่น้องบอกมากเกินไป เป็นเวลาที่มาทาดอร์ของพระเจ้าจะสังหารมา กระทิงนั้นด้วย ฤทธิเดช ของพระเจ้าเอเมน ผมอยากจะให้วันนี้เป็นวันที่จะประกาศร้องขออิสรภาพของบรรดาเชลยนะครับเปิดเรือนจำฝ่ายวิญญาณออกให้แก่ผู้ที่ ต้องถูกจองจำ ขอพระวิญญาณของพระเจ้าให้อยู่เหนือชีวิตของท่านทั้งหลายและขอให้การเจิมของท่าน จะทำให้ท่านได้เดินทางไปสู่ ผู้คนต่างๆเพื่อจะเล้าโลมจิตวิญญาณของเขาประกาศอิสรภาพของพระเจ้าให้กับคนในประเทศนี้เอเมน ชัยชนะของพระเจ้าได้เริ่มขึ้นแล้วในวันนี้เอเมนจากการที่เราทั้งหลายได้แสวงหาพระพักตร์ของพระเจ้าและเข้าสู่ การปกคลุมหรือการเจิมของพระเจ้าและชัยชนะของพระเจ้านี้จะอยู่ตลอดไป เหมือนกับถ้อยคำในวิวรณ์พี่น้องครับ ถ้อยคำในวิวรณ์ได้บอกว่าไงครับ ได้บอกว่าอย่างไรครับว่า วาระนั้นได้ใกล้เข้ามาแล้ว และบัดนี้ก็ถึงแล้วเอเมน ดูเถิดพระพลาของพระเจ้าอยู่กับมนุษย์แล้ว ผมอยากจะจบคำหนุนใจในพระนามของพระเจ้าในวันนี้ ที่พระองค์ประทานให้ในวันที่มีการเปิดพระนิเวศหลังนี้ มีการอธิษฐานครั้งแรกในห้องอธิษฐานนี้ถ้อยคำของพระเจ้าได้ดังมานะครับในวิวรณ์บทที่21ข้อ1ถึง4ข้าพเจ้าได้เห็นท้องฟ้าใหม่และแผ่นดินโลกใหม่ เพราะท้องฟ้าเดิม และแผ่นดินโลกเดิมนั้น หายไปหมดสิ้นแล้ว และทะเลก็ไม่มีอีกแล้ว ข้าพเจ้าได้เห็นวิสุทธินคร คือนครเยรูซาเล็มใหม่ เลื่อนลอยลงมาจากสวรรค์และมาจากพระเจ้านครนี้ได้จัดเตรียมไว้พร้อมแล้วเหมือนอย่างเจ้าสาวแต่งตัวไว้สำหรับสามี ข้าพเจ้าได้ยินเสียงดังมาจากที่นั่งพระที่นั่งว่าดูเถิดพระพาของพระเจ้าอยู่กับมนุษย์แล้ว พระองค์จะทรงสถิตกับเขา เขาจะเป็นชนชาติของพระองค์ และพระเจ้าเองจะประทับอยู่กับเขา พระเจ้าจะทรงเช็ดน้ำตาทุกหยด จากตาของเขา ความตายจะไม่มีต่อไป การคร่ำครวญร้องไห้และการเจ็บปวดจะไม่มีอีกต่อไป เพราะยุคเดิมนั้นได้ผ่านพ้นไปแล้วพี่น้องพูดเอเมน พี่น้องครับในโอกาสนี้ในเวลาสั้นๆนะครับ15 นาทีที่เป็นถ้อยคำของพระเจ้าผมอยากจะเชิญพี่น้องได้คุกเข่าลงครับ ได้คุกเข่าลงเพื่อที่จะ เข้าสู่การวิงวอนขอพระเจ้าขอการนมัสการด้วยจิตวิญญาณและความจริงนี้เป็นที่พอพระทัยในสายพระเนตรของพระองค์ ขอพระองค์จงโปรดเทความรักของพระองค์ลงสู่ประเทศไทย ขอเทการฟื้นฟูและฤทธิเดชของพระองค์ลงมาสู่ประเทศไทย ขอพระเจ้าจงโปรดอวยพรให้สถานการณ์ต่างๆได้คลี่คลายลง และสำแดงความรักมั่นคงของพระองค์ต่อคนไทยทุกคน และเราเชื่อในที่ประชุมด้วยกันว่า พระองค์มีความรักมากพอที่จะให้คนในชาติรักซึ่งกันและกันได้ ขอพระเจ้าอวยพรครับ ขอเชิญพี่น้องได้ยืนขึ้นครับ เราจะตบมือให้กับพระเจ้าของเรานะครับและเราจะนมัสการพระเจ้าต่อไปด้วยจิตวิญญาณและความจริงเราเชื่ออย่างนั้นครับขอบคุณครับ